เราจะมาลุ้นด้วยกันว่าสไลม์ที่เล่นวันนี้จะติดมือหรือไม่ติดมือ
ไม่กิน
โชว์ไอติมสควิชชี่ โอ้โห
ไม่อันนี้
โอ้ทุกคนกันเรื่องใหญ่แล้ว
มัน มันจะ
สไลม์เป่าได้
มันจะ HarpHi TV HarpHi TV
สวัสดีครับ เปิดละ
เดี๋ยวเด็กฮาร์ป
เก้าเก้าทำไม
ใครอนุญาตให้เปิด
แต่แก
ใครอนุญาตให้เปิด
ไม่รู้ครับ
โห ทุกคน
แดงมาก
เราไปกินข้าวมาแล้วเราไปเจอสลามอันนี้ใช่ไหม
ใครชอบ
นี่นะ แล้ว มันเป็นสลามอะไรไม่รู้ ให้เม็ดอันนี้มาด้วย เต็มเลยนี่ เด็กฮาร์ปแอบแกะ
แกได้ไหม
อ่ะ มาดูของน้องดีกว่า
เออ
น้องเลือกน้องเลือกสีม่วงไง เพราะว่ากางเกงเขาสีม่วงนะ เขาก็เลยเลือกสีม่วงคู่กันมา เห็นไหมน้องเปิดไม่เลอะเลย
เพราะว่ามันปิดเอง
โอ้ เดี๋ยว
เฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ยมันเหนียว
เฮ้ย ทุกคน เราซื้อสลาม เราได้อันนี้ด้วย สควิชชี่ เย้ ซื้อสลามแถมสควิชชี่ทุกคน
เออ กันใจเปิดไม่ได้
เดี๋ยวค่ะช่วยน้องก่อน เดี๋ยวค่ะช่วยน้องก่อนเร็วปิดฝา ปิดฝาก่อนเหรอ แต่ แต่เราจะลุ้นว่าสลามติดมือไหมนะ เราจะมาลุ้นด้วยกันว่าสลามที่เล่นวันนี้จะติดมือหรือไม่ติดมือ
ไม่กินมือ
วันนี้เรา วันนี้เรา ซื้อของถูกใจมาแล้ว ได้ทั้งสควิชชี่ได้ทั้งสลามที่ไม่ติดมือเลย
เอ้ยเมื่อกี้มันติดมันมันติดนี่
อืม
มันไม่ติดมือเพราะว่ามัน
อ่ะอ่ะ เดี๋ยวมาดูดิคะบ้างดิคะเอาออกแล้ว
ไม่มือมือเราไม่เป็นพลาสติกมันติดพลาสติก
ไม่ใช่
เอาเหรอ เออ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  เปิด เปิดต้องเปิดแบบนี้
อ้าวแล้วสควิชชี่น้องอยู่ไหนยังไม่เจอเลยเฮ้ยเด็กฮะแปะให้หมด เก็บเม็ดนี้ให้หมดด้วยสลาม ใช่แล้ว แปะให้หมดด้วยสลาม
ให้เอาออก
เอา อย่าไปทำของพี่ฮาร์ปพัง นี่เด็กฮาร์ปได้สควิชชี่โดนัทเอ่อกระต่ายน้อย
จะได้ เมียวเมียวใหญ่
ดู ดูเดี๋ยวแม่จะบีบให้ดูดูนี่นะ มันจะมันจะกลับคืนมาเป็นเหมือนเดิม นี่ชอบมาก
หมดละ
นี่แม่ก็ชอบสควิชชี่เพราะว่ามันกลับคืนมาเป็นเหมือนเดิมได้นี่เลย
นี่หมดละ
อะไรครับแปะให้หมด
เฮ้ยจะได้สกิชชี่เหมือนกัน
มาดูบ้างน้องได้สควิชชี่อะไร
เฮ้ย สกิชชี่
เฮ้ยน่ารัก
เมียวเมียว
หมา
สควิชชี่ปิกาจู
สกิชชี่เมียวเมียว
หืม อย่างนี้เลยนะทุกคนยังไงอ่ะ
ใช่ทำไมติม
ทำไอติมได้ด้วยนะอ่ะเร็วผสมใส่สลามโอ้โหของน้องสวยอะเด็กครับ
เอ้ยหนู
อุ้ยของน้องสวยมากเลย
ต้องใส่เข้าไปทีนี้ปั้นปั้น
ปั้นรีบปั้นเร็วรีบปั้นโอ้โห ของเซฮายสวย แต่ว่าของสกิชชี่ของเด็กฮาร์ปมันสามารถเอานิ้วเข้าไปได้ไงแต่ของน้องอ่ะมันมันไม่มีที่ใส่นิ้ว เนี่ยนะไหนล่ะ
อ๋อนายรู้ละ
นี่ของน้องมันไม่มีที่ใส่นิ้ว
แล้วจะใส่เข้าไป เอามา
นี่นี่เราเราจะลองเอาสควิชชี่
นี่
ไม่ใช่เขาให้เอาใส่เลยมั้ง
นะ ไม่นะปั๊ม
อ๋อปั๊มเหรอ
ปั๊ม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  นี่ นี่ ต้องเล่นตัว
แม่ดู
ถ้าทำแห้งไว้มันจะแห้ง
หืม
มันจะเหนียวถ้าเปิด
อ๋อน้องบอกว่าถ้าเราปล่อยทิ้งไว้มันจะแข็งใช่ไหม
ใช่
ใช่
สมมุติว่าถ้าเราไปนอนถ้าเราไปนอนตอนกลางคืนแล้วเราเผลอเราเผลอวางไว้บนโต๊ะตื่นเช้ามามันจะ
แล้ว
แข็ง
ไม่ใช่มันจะเหนียวติดมือ
ไม่ใช่มันจะแข็ง
ไม่มันต้องมันจะแข็ง
แข็ง
ถ้าถูกร้อนมันจะติดมือ
แล้วก็ติดมือ
อ๋อเหรอ
ถ้าแข็งมันจะไม่ติดมือ แต่มันจะเล่นยาก
ตอนนี้เด็กฮาร์กำลังห่อ
เฮ้ยฟอง
เด็กฮาร์กำลังห่อสควิชชี่
ฟองเฮกเป่า
ตอนนี้เด็กฮาร์กำลังห่อสควิชชี่
แค่จะไปเอานั้น เอาหรอ
แช่จะไปเอาหลอด
อุ้ยของน้องสีสวยมาก
ของฮาร์ปเลย
สีผู้หญิง มาดูของเด็กฮาร์บ้าง ของเด็กฮาร์กำลังห่อสควิชชี่กระต่ายน้อยนะทุกคน มาดูกันว่าเขาจะห่อได้ไหม ห่อได้ไหม ใช่มันหล่น
นี่นะต้องเป่าแล้ว
มาแล้วเหรอเขาไปเอาหลอดมาทุกคน โห
ปั้นปั้นปั้นให้ก้อนใหญ่ให้ปั้นให้เป่าได้
โอ้เขาบอกว่ามันต้องปั้นก่อนปั้นให้มันเป็นก้อนทีนี้เอาหลอดจิ้มเข้าไปแล้วก็
ที่นี่ จิ้มไหม
เป่า
ไม่ได้
ไม่ได้
มันต้อง ห้ามให้มีรูเดี๋ยว จะออกมา
เฮ้ยจริงด้วยนี่ครับอ่ะนี่ครับเก่งอ่ะ
ไม่ได้
โอ้อ่ะน้องบ้างสอนน้องบ้างดิ ไม่ออก
เฮีย now blow เอามันแตก
เอาไหมทำให้น้องใหม่ ออกไหมเอาไหมนะครับเร็ว ให้น้องเป่าให้ออกอ่ะเร็วให้ เอาเอาสิให้
ไม่เทิน
<laughs> สำเร็จแล้ว <laughs> นั่นทำไมไม่เอามาคนละหลอดเลย ได้ไม่ต้องแย่งกัน อันนี้เขากำลังนวดสลามด้วยสควิชชี่ของเขา นี่โอ้โห
ไม่ใช่จะไม่ได้นวดเราจะทำให้มันก้อนใหญ่
อ๋อ
แล้วก็ทำแพนเค้ก
อ๋อ
ทาดา
อู้สวยมาก
จะทำแบบเอ้ยจัง
นะคะกำลังใช้ความพยายามในการเป่าลูกใหญ่
Taco! I'm making a taco.
เขาจะ เสียหายดูพี่ฮาร์ปก่อน พี่ฮาร์ปกำลังพยายามมากๆ
จะทำก้อนอันนี้ ใส่อันนี้เข้าไป เอ๊ะ
โอ้เขายังไม่เลิกนะเขายังไม่เลิกเป่าเพราะว่าเขาจะต้องทำให้มันลูกใหญ่ๆ
บีบทีนี้บีบบีบบีบที
แม่ดู
ก็ดูอยู่ว้าวไม่ทันเลยเอาไหมขออีกหนึ่งครั้ง
ก็ได้ โอเค
มันยาวไม่ใช่ดูของพี่ฮาร์ปก่อนของพี่ฮาร์ปโตมากโอ้ทุกคนกันเรื่องใหญ่แล้ว
มัน มันจะ
สลามเป่าได้
มันจะเกิดขึ้นใส่ปากพี่เอาพี่เอาจะ
โอ้โห
ดื่มเข้าไป
สลามเป่าได้
ดูคนใจทีนี้
โอ้ โหใหญ่มากเมื่อกี้อันนี้เขาทำอะไร
ไอศกรีม
อ่าอันนี้เขา
ถ้าอยากให้มันแตกเยอะๆก็ต้องทำแบบนี้
ฮะเดี๋ยวไอดูไอติมสลามแป๊บนึงเมื่อกี้ดูเป่า bubble ใหญ่ละ อันนี้ด้วย
ค่ะไอศกรีม
นี่แม่
อะไรครับ
ถ้าอยากให้มันแบบแตกๆก็ต้องแบบทำให้มันแบนๆถึงถึงว่ามันจะใส
ให้มัน
เพราะนั้น
เป็นสีใสๆเหรอ
ทำแบบทำแบบนี้ทำแบบไหนก็ได้ให้มันพับแล้วก็พอนั้นบีบ
ค่ะไอติมน่ารัก
จริงเหรอ เฮ้ยห้ามดูไอติมน้องก่อน โอ้โห โชว์กันโชว์กัน โชว์ไอติมสควิชชี่โอ้โห
ไม่อันนี้ท็อปปิ้ง rainbow เป็นท็อปปิ้งอัน
มาแล้วมาแล้วแม่ชอบอันนี้ อย่าอย่าทำของพี่ฮาร์ปเร็วพี่ฮาร์ปลุ้นกันลุ้นว่าจะใหญ่ไหมนะเซฮายช่วยกัน
ดูดา
ช่วยกันลุ้นโอ้โหสลามเป่าได้ทุกคนครั้งแรกกับสลามเป่าได้ของเด็กฮาร์ป
จิก โอ้ไม่แตกเลย
จิ้มก็ไม่แตกเมื่อกี้
ตัวต้อง
ครับ
ให้มันนิ้วแหลมๆแตกได้ นิ้วใช้แหลมๆ
อ๋อเด็กฮาร์ปยังสนุกอยู่กับการเป่า เด็กฮาร์ปยังชอบกับการเป่าให้มันเป็นลูกโตๆ
ตัวฉันจะทำอันนี้ ฉันจะแอบสกุชี่สกุชี่หายไป
เล่นสนุกใหญ่เลยนะสลามก้อนใหญ่มากทุกคน
สกุชชี่นะฮะก็หายไป
เฮ้ยสกุชี่ใช้หายไปด้วย
ฮะ
สกุชี่ใช้หายไปสกุชี่ใช้หายไปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่ก่อนดูพี่ฮาร์ปก่อน
ดูฉันทำก้อนบอล
อืม
มันเด้งได้
โอ้ย
เด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เด็ก
โอ้
เด็ก มือแต่ว่าขันใจไม่ติดมือ
โอ้สนุกไหมสนุกไหม
ลูกเมื่อกี้นะ
จริง
โอ้
ทำลูกโป่งที่ใหญ่
เมื่อกี้เป็นลูกโป่งใหญ่มาก โอ้สนุกกับทางการทำลูกโป่งอย่างเดียวเลยเด็กครับสนุกกับการทำลูกโป่งอย่างเดียว
ใจสนุกมากซ้ำใจสนุกมาก
อ่ะโชว์มือก่อนมือไม่เลอะเลย เย
ก็คนที่ทำเลอะ
่ พี่ฮับเลอะเหรอ
ฮะ
ไม่เลอะเลย
ฮะฮะ
อะไรอ่ะ
ที่อยู่หลัง
<laughs> โอ้
Mountain ใช่ทำ mountain
โอ้สนุกใหญ่แล้
ไม่ ไม่ I made in mountain
ว อ่ะ
ก่อนแรกนะต้องจับ
อันนี้อันนี้จะแยกกันใช่ไหมจะแยกกันจะไม่รวมกันใช่ไหม แยกกันเล่นเลยใช่ไหมแล้วก็เก็บของใครของมันนะโอเคไหมเก็บใส่กระปุกเหมือนเดิมนะตอนกลางคืนตอนที่ไปนอนน่ะ อ่ะเรามาดูการเก็บของแต่ละคนวันนี้เราจะไม่รวมกันนะทุกคนเพราะว่าเขา
นี่ครับใช่ไหม
ใช่ วันนี้เราจะไม่รวมกันเพราะว่าเขาซื้อเลือกเลือกสีมาแล้วชอบสีฟ้ากับสีม่วง เพราะฉะนั้นเรารวมกันไม่ได้เราต้องแยกกันเลยแล้วก็ไม่แย่งกันวันนี้น่ารักมาก
โตโตโต
ฟัง
ปั้น
ก่อนจะไปเราจะมาเก็บสลามของใครของมันก่อน
ไม่ใช่ตด
เอาดิครับเก็บ เฮ้ยใครตด
สลาม
สลาม ว้า อย่างเงี้ยทุกคนสลามที่เราเล่นเสร็จแล้วมันเก็บยากมากมันไม่ง่ายเหมือนที่เราเทออกมาเลยมันไม่ได้ง่ายเลยเซฮายรู้ไหมเนี่ย
คันใจตด
มันเก็บไม่ง่ายนะเอาดิใครจะเก็บได้ก่อนกันเอาสิ มาดูกันว่าเด็กฮากับเซฮายใครจะเก็บได้ก่อน เด็กฮามันไม่ลงตรงนี้เลยเห็นไหม เนี่ยทำไมมันไม่ลงมันว่าง
มันเข้าใจลงอยู่
ยัดเข้าไป
ต้องปั้น
ว้า ไปเข้าห้องน้ำดีไหม
ต้องเข้าห้องน้ำนี้
เอาเร็วเฮ้ยน้องจะเก็บเสร็จแล้วอ่ะทำไมน้องเก่ง
ต้องปั้น
อ๋อต้องปั้นฮับน้องบอกว่าต้องปั้น <laughs> ทำเป็นไหมเนี่ย เฮ้ยใครจะได้ปิดฝาก่อนกันนะนี่นะเฮ้ยของน้องใกล้จะได้แล้ว โอ้ปิดฝาเหมือนกันเลย
ไม่ปิด
อ๋อเขาไม่อยากปิดฝา
นักเล่น นักเล่น
เขาอยากเล่นต่อแต่ว่าของเนี่ยคะจะเก็บแล้ว
น่าจะเล่นคอม
แล้ว ถ้าเราเก็บแบบนี้วันหลังเราก็เล่นได้อีกใช่ไหมเนี่ยครับ
เดิน
ใช่ตัวห้ามตัวแบบว่าถ้า ถ้าไม่ได้เล่นแบบนานมากมันจะกลายเป็นเหนียวเหนียวเป็นหนึบหนึบน้ำ
อ๋อมันเก็บไว้นานก็ไม่ได้ใช่ไหม
มันจะกลายเป็นน้ำ
มัน มันต้องเล่นตลอด อ๋อแม่จำได้แล้วเราเคยเล่นสไลม์แบบนี้แหละแล้วเด็กฮาร์ปเก็บจนลืมแล้วมันเหม็น
นี่ มันอยู่นี่มาดู
แล้วมันเป็นน้ำเหม็นเลย
นี่
นี่นะครับเคยมีตัวนี้ไงสไลม์สีฟ้าเหมือนกันเลยแต่ว่าเขาไปทำกระปุกใหม่เด็กฮาร์ปไปทำกระปุกให้มันเนี่ยทุกคนถ้าเราไม่ได้เล่นมันจะเป็นอย่างนี้ข้างในมันจะเป็นน้ำดูนะทุกคนเนี่ยข้างในมันจะเป็นน้ำอย่างนี้เลยนี่
แล้วก็นั้นเอามาปั๊มปั๊ม
นี่ข้างในมันจะเป็นน้ำอย่างนี้แล้วไม่สามารถเล่นได้นะเทออกมาคือเหนียว
เล่น
เดี๋ยวเด็กฮาร์ปต้องตัดออกนะทุกคนเพราะว่ามันปิดฝาไม่ได้ <laughs> ต้องทำการตัดสไลม์ออกมันปิดฝาไม่ได้
แต่ต้องแต่ต้องผสมผสม
เอาผสมสิ
เอ๊ะเมื่อกี้มันติด
อ่าปิดฝาได้แล้วปิดฝาได้แล้วทุกคนแต่ว่าเหลืออยู่กระจิ๊ดนึง
ดูแมลงข้างนอกดิ
เด็กฮาร์ปก็เลยจะให้เซฮายแล้วเซฮายก็บอกว่าอยากเอามาอยากอยากเอามาผสมกับอันนี้
น่าจะหาฝา
เอานิดหน่อย
นิดหน่อยอะลองผสมสิ
ทีปั้น ผสม สวยมาก
กลายเป็น two-tone
แต่จะเหล็ก
เอ๊ะอะไร
ผสมแล้วครับเด็กฮาร์ปมาดู
ดูละ
สีม่วงกับสีฟ้าผสมกลายเป็น two-tone
มันจะกลายเป็นกลายเป็นสีอะไรก็ไม่รู้
ให้
มันจะกลายเป็นเหมือนไอติม rainbow
ทีนี้ถ้าจะเก็บสควิชชี่
หึ อ๋อเก็บสควิชชี่เข้าไปแล้วก็ปิดฝา ขอดูหน่อยครับขอดูหน่อยครับนี่เลยทุกคน
ใช้ทำโดนัท
เหมือนซื้อมาตอนแรกไหม
อือฮึ
เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนตรงที่
แต่ว่าแต่ว่ามัน แต่ว่ามันจะไม่มีโฟม
ใช่เพราะว่าเม็ดโฟมเราเก็บตรงนี้แล้ว อ๋อ สนุกใหญ่แล้วน้องไม่ยอมเก็บนะทุกคนเพราะว่าน้องสนุกกับการเล่นอยู่
โดนัท โดนัท
อ๋อโดนัท โอเคไปละไปละครับ
โดนัท
บ๊ายบาย
เอาหนึ่งครับไปไหนละไปแล้วนะโหน้องเล่นต่อแล้วน้องสนุกน้องชอบ
อยู่นี่
ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe
อย่าลืมกด subscribe
จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ